เอาละเอาละทุกคน ฮึบโอเครับได้สวยดิมาคนมิตรทานสายฟ้า ฮึบโอเครับได้ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวความจริงแล้วเนี่ยผมคือทัตสึมาโดมามารุทุกคนหรือก็คือผู้รักษาประตูในตำนานทุกคนก็อ้างอิงมาจากเอนโดมามารุจากอินาซึมะอีเลฟเว่นโกนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า BlueLock Rival Official ทุกคนหรือก็คือ map นี้เนี่ยมีแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะ Blue Lock นะทุกคนนะก็แบบเป็นอนิเมะที่แบบว่ามีอีโก้สูงนั่นแหละนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะการมาเป็นผู้รักษาประตูทุกคน map บอลอื่นๆเนี่ยไม่สามารถเป็นผู้รักษาประตูได้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือเป็นได้นะทุกคนนะมาทำการไปเริ่มดีกว่านะเข้าสนามไปเลยมาทุกคนโกยังว่างนะ สนามก็ประมาณนี้ทุกคนเฮ้ยกว้างดีนะเนี่ยเหมือนในอนิเมะเป๊ะเลยฮะมาตอนนี้ก็สวยๆนะทุกคนทีมบ้ามาท่าทีมไป <laughs> ทำไมชื่อทีมมันเป็นงั้นน่ะ โอเคมา ยิงเข้าแล้วเข้าแล้วไหมเรียบร้อยฮะโกจริงด้วยไอ้ย่าสุดยอดทุกคนหน้าที่โกมีอย่างเดียวทุกคนคือรักษาประตูอะไรนะยิงมาเลย ฮึบโอเครับได้รับได้โอเคมาผมรับได้ว่ะสวยใครดีสวยใครดีสวยเพื่อนคนนี้แล้วกันอยู่ใกล้สุดเกมนี้เนี่ยสำหรับคนที่แบบมีอีโก้สูงนะทุกคนหรือก็คืออีโก้เนี่ยคือความมั่นใจนะความมั่นใจสูงเลยคือเราได้บอลแล้วคือเราต้องมั่นใจอะว่าเราต้องยิงได้นะทุกคนประมาณนั้นนะงั้นก็โดนแบบตัดบอลเหมือนผมเมื่อกี้วับโดดรับเลยไง เรียบร้อยโกอีกรอบหนึ่งนะ สวย เฮ้ยคนนี้แล้วเหรอเฮ้ยคนเก่งนะทุกคนมาเลยเพื่อนมาทุกคนมาแล้วว่ะมาแล้ว มาเลยมาเลยมาเลย โอเครับได้โอเค <laughs> รับได้แล้วส่งนะทุกคนโอเคฮะ เรียบร้อย5โกลรอบนึงนะสวยเพื่อนมันต้องอย่างนี้ผมรู้สึกว่าชอบแบบนี้มากเลยนะจริงอ่ะคือมันแบบเป็นโกได้ไงถ้าเกิดว่าแบบอื่นเนี่ยคือจะเป็น NPC ทุกคนหรือว่าเป็นบอทนะบอทก็แบบกระโดดรับงุ้งงี้งุ้งงี้อ่ะทุกคนมันก็นะมันไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะ บางทีแบบจังหวะรับได้แต่ก็รับไม่ได้คนบอทบางตัวนะแต่ว่าเกมนี้คือถือว่าสุดยอดนะผมเพิ่งเล่นมา2ตาเมื่อกี้เลยไง คนเมื่อกี้แบกคนเดียว4ลูกเลยเนี่ยถือว่าเก่งนะเนี่ยมาว่ะทุกคนจะมาอีกรอบนึงละเปิดการไหลให้ทุกคนมา เลย ฮึบโอ้โห โอ้ยโถยพลาดเลยแฮะนึกว่าจะยิงแบบตรงมาซะหน่อย ถ้าแบบเมื่อกี้คือโดดรับอย่างนี้ได้เลยฮะโอเคฮะโกคืนนะ ผมกะว่าจะเล่นแบบไม่เสียประตูซะหน่อยนะอ๋อใช่เมื่อกี้คือแบบอยากให้ทุกคนเห็นแบบว่าถ้าเกิดเสียประตูเป็นไงนะ จริงๆก็เป็นการแสดง โอ้ยแถมไม่เนียนเลยถ้าเหลือประมาณอีกสัก1 นาทีสุดท้ายเนี่ยผมจะขอลงมาเล่นด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าดูจากทีมแล้วเนี่ยคือผมน่าจะได้เปรียบเลยแหละเรียบร้อย5โกลอีกรอบนึงนะ6-1นะทุกคนถ้าไม่พลาดลูกเมื่อกี้นะ6-0เนี่ยไข่ต้มเลยไง เอาชนะแล้วเหรอ เรียบร้อยแล้วคนนี่ไงซามากิอยู่นี่เลยถ้าเกิดว่าคนนี้เป็นศัตรูของเราคือแย่นะผมบอกเลยโกตึงแน่นอนอ่ะ ได้แต่มา2,600เฮ้ย3,000เลยเหรอเนี่ยโอเค ผมขอไปสุ่มนี้ก่อนแล้วกัน อะไรนะการไหลทุกคนมาหมุนหาหน่อยแล้วกันผมอยากได้ตำนานทุกคนการ์ดเย็นนะหรือว่าปีกปีศาจก็ได้ อ๋อได้สายฟ้ามาทุกคนเนมาขอสุ่มได้แค่นี้แหละนะแล้วก็อันนี้ก็เหลืออีก2เหรอสุ่มหน่อยแล้วกัน เอ้ยเอาว่ะสีทองมาฮะทุกคนเฮ้ยสีทองว่ะ ราชาเหรอไม่เคยใช้เหมือนกันฮะมาการแข่งเริ่มละ หาเปิดตัวอย่างนี้โอ้โหทุกคนแย่แล้วว่ะ ไอคนที่ทำแต้มเมื่อกี้มันคือมันอยู่ฝั่งตรงข้ามเราทำไม1-6อ่ะเฮ้ยมันแปลกๆเนี่ยทำไมสกอร์มัน1-6ข้างบน <laughs> โอเคเราจะมาฮะทุกคนให้โกเรียบร้อยคนนี้ก็เก่งนะเนี่ยโหประตู77ครั้งเฮ้ยตัวแบกคนใหม่ว่ะ เอาว่ะ ไอหัวไข่เมื่อกี้น่าสู้ไม่ได้นะคนเนี้ยเฮ้ยเพื่อนปล่อยมันมาหน่อยก็ได้นะโอเคมาทุกคน มาเลยหัวไข่หัวไข่คุ้ง เฮ้ย เอาเรื่องเนี่ยเฮ้ยทำไมเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นบอลวะมาพุ่งมาเฉยอะแบบเราโหลดรับอย่างเงี้ยได้นะแต่ผมมองไม่เห็นบอลว่ะเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มาเมื่อกี้บอกมาทุกคนโอเคฮะโกยรอบหนึ่ง เรามีตัวแบกอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะคนนี่ประตูที่78เนี่ยมาขอไก่รอบนึงมาขอใหม่เมื่อกี้ผมมองไม่เห็นประตูเราโดดรับอย่างนี้ได้ มาเลยมาเลย เรียบร้อยโกยรอบนึงสวย เฮ้ยโคตรตึงอ่ะคนเนี้ย1-3แล้วนะคน เรียบร้อยโกยรอบนึงโอเคโกยอย่างสวยงามฮะ ผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ยผมพลาดไปตัวเดียวคือแบบ เขาแบบเอาจริงเลยนะเนี่ยจริงแล้วมาคือแผนทุกคนคือผมแกล้งพลาดไงเพื่อให้เขาจริงไงทุกคนเห็นไหม เออโอเค มาละมาละ ขอใหม่เฮ้ยเพื่อนไม่ยอมให้ผมแบบรักษาประตูเลยอ่ะโอ้ยไงเฮ้ยมาแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยเข้ามาแล้วว่ะ โอเคเพื่อนสไลด์หนอนจบเลย <laughs> จบเลย จริงเมื่อกี้คือผมลังเลนะผมแบบมาปุ๊บจะพุ่งไปรับอย่างนี้ไงแต่ว่ากลัวรับไม่โดนไงแล้วคือมันจะแบบประตูโล่งนะ เนี่ยโดนรับอย่างนี้ปุ๊บมันโล่งยิงปั้งจบเลย แต่ถ้าเกิดว่ามันยิงไม่เข้าก็อีกเรื่องนึงนะเนี่ยมาห้าคนนี้ถือว่าแบกเลยนะเนี่ยไอ้ย่าคนนี้แบกจัดแบกจัดเลยฮะมาคนมาแล้วว่ะมาแล้วมาแล้วโอเคมา เรียบร้อยฮะสไลด์หนอนเรียบร้อยไม่ต้องเล่น <laughs> โดนสไลด์เลยฮะโอเค ยิงมาเลยเพื่อนยิงมาเลยโอเคโกฮะทุกคนเรียบร้อยฮะคนนี้แบกนะสรุป เรียบร้อยแล้วคนชนะนะอ๋อถ้าเกิดว่าใครได้6ประตูก่อนคือชนะโอ้อยู่คนเดียวเลยโอ้ยเรียบร้อยทุกคนได้มา 1,700 นะมาเลยคุณผู้หญิงมายิงมาทางไหน เฮ้ยรับโอเคเพื่อนตัดบอลได้สวยตอนนี้เราเจอกับคนผู้หญิงที่แบบทำประตูคือแบบโหดมากคนในเกมเมื่อกี้นะ มาเลยคุณผู้หญิง <laughs> โดนตัดบอลอย่างแล้ว มัดเอาจริง มาเลยคุณผู้หญิง ขอดูหน่อยซิลูกยิงที่แบบ รุนแรงสุดโลกน่ะ เฮ้ย โอเครับได้ทุกคน โอเคส่งมานู่นเลยโอเคฮะ มันมาแล้วว่ะมันมาแล้ว โอเคฮะทุกคนโดนตัดบอลได้ <laughs> โอเคผมไม่กล้าเสี่ยงเลยทุกคนผมยังไม่เคยแบบกระโดดรับบอลเลยอ่ะ เฮ้ยโอเคเตะมันนู่นฮะ มาพร้อมละ มาเลย ฮึบโอ้โห โอ้ทุกคนผมไม่เคยฝึกว่ะมาฝึกละมาประตูที่83ใช่ไหมจะจบแค่นี้แหละ นายจะไม่สามารถไปประตูที่84ได้ละผมบอกเลย มาแล้วคนมาแล้วมาแล้วมาเลยมา มาเลยมาเลย ฮึบโอเคเพื่อเตะไปนู่นนะทุกคนเตะไปไหนน่ะ มาพร้อมละฮึบโดดรับไม่โดน เฮ้ยโอเคเพื่อสวยเซฟสวยอ่ะ ฮึบโดดรับโอ้ยรู้ง่ายๆแค่นี้คือผมรับไม่ได้เฉยเลย มาทุกคนมาเปิดสายฟ้ามิสแทน โอเครับได้ ไปเลยเพื่อนลุยหัวไข่คุ้ง เอาประตูมาให้ได้นะโอ้โอโอ้โอมาแล้วทุกคน มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะรับด้วยยิงของน้าไว้เอง ฮึบโอเครับได้ทุกคน เอาละเอาละทุกคนฮึบโอเครับได้สวยดิ เอาไปเลยเฮ้ยเข้าตัวเองโอเคเตะไปแล้วเฮ้ยแย่ละ เฮ้ยโอเครับได้ทุกคน ไปนู่น <laughs> เตะมั่วแล้วว่ะทุกคนไอ้นั่นมันกระโดดอ่ะคือผมไม่รู้จะเตะไปไหนก็เตะมั่วเลยอะไรเงี้ย เรียบร้อย5โก โอเคนึกว่าจะเสมอซะละ คนนี้ถือว่าตึงนะอี30วิทุกคนเขาจริงแล้วว่ะมา มาละมาละ ฮึบโอ้ อะไรมาคนมิสทานสายฟ้า ฮึบโอเครับได้ ฮะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมผมยิงคนเดียวอ่ะ What เดี๋ยวนะ เดี๋ยวทำไมผมยิงคนเดียวไม่ผมยิงเข้าไว้น่ะ เรียบร้อยเอ้ยโอเคนี่เสมอคือสูบวิพอดีเนี่ยคนเนี้ย โอเคหมดเวลาทุกคนลูกเสมอนะมาตอนเนี้ยบอกเลยมาผมพร้อมละ ขอโอกาสแก้ตัวอีกรอบนึง ฮึบ ฮึบโอเค ส่งได้ส่งได้อ่ะฮะขอโอกาสแก้ตัวนะเพื่อน มา ฮึบ โอเครับได้ เอาวะทุกคนตอนนี้ตึงนะเนี่ยตอนนี้โคตรตึงนะทุกคนมา เฮ้ยอ่ะฮะเรียบร้อย5โกชนะ เจ๋งมากเลยเพื่อนอันนี้เก่งจริงเลย เรียบร้อยทุกคน นี่3คนด้วยนะเนี่ยโคตรตึงอ่ะโอเคทุกคนงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมซีโอเกนฮะใครอยากให้ผมมาเล่นตำแหน่งอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้ทุกคน